สวัสดีวัยรุ่นแต่ว่าทุกคนที่ผ่านทางก็ไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับการ test พี่วิตั้งแต่ C ศูนย์ จนถึง C หก เลย โดย ไอ ดี เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ของคุณโปโป้หนึ่งในเหล่าสมาชิกมูจิน่าของพวกเรานั่นเอง และก่อนจะไปดูเนี่ยผมก็ขอฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ฝูงมูจิน่าของเราเนี่ยไปเติมกันเป็นประจำ นั่นก็คือ Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจาย บริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมไปเติมเกมกับ Over Top Up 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 สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี ดองโร เราขอแนะนำตูมตามช็อปร้านขาย ไอ ดี ดองโรที่คุณกำเงินมาแค่ สิบ บาท ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับ ไอ ดี หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เพชร ระบบเติมเงินง่ายๆผ่านธนาคารและ True Wallet เติมเสร็จอย่าลืมกรอกโค้ด ARMDUN เอาไว้สุ่มฟรีได้หนึ่งครั้ง อย่ามัวรอช้าเดี๋ยวมันหมด และอย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผม พี่วิใน ไอ ดี ของคุณโปโป้เนี่ยในคลิปก็ไม่ได้ถืออาวุธประจำตัว เขามีเพียงแค่สมุดสกายแล้วก็ Memory of Dust ซึ่งผมก็เลือกถือสมุดสกายเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยคงมีสมุดสกายกัน ส่วนทางด้าน Artifact เนี่ยก็จะใส่เป็นเซต Hunter stack รวมก็ประมาณนี้ เซตนี้คุณโปโป้ก็น่าจะฟาร์มมาตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ มูลค่า stat ก็ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ พี่วิที่ C ศูนย์ เนี่ยรูปแบบการเล่นก็ต้องยอมรับเลยว่าแอบขัดใจในการเก็บ buff นิดหน่อย เพราะว่าหนึ่งเลย cooldown ในการได้ buff แต่ละครั้งเนี่ยจะนานถึง ห้า วิ และต้องมีเลือดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ buff มา เวลาเรานำไปเล่นคู่กับทีมที่มีตัว heal เนี่ยบางครั้งเราก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ buff แดงเลย เพราะว่าพี่วิเนี่ยโดน heal จนเลือดเต็มตลอด มันก็เลยเลือดไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์สักที มันจะมีโอกาสได้ใช้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยโดนมอนตี ก็มันค่อนข้างใช้ยากสำหรับ C ศูนย์ ถ้าเอาตัว heal ไปด้วย เพราะว่าเราต้องมีเลือดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่โดนมอนตีก็แทบจะไม่ได้ stack เลย นอกจากจะไปเล่นทีมที่ว่าตัว heal ไม่ได้ heal แรงมาก อาจจะมีโอกาสที่พี่วิเนี่ยเลือดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ง่าย อาจจะเป็นพวกทีมแช่แข็งที่ไม่ได้พกตัว heal ไป แต่ถ้าเป็นทีมละลายเนี่ยที่เราต้องเน้นยืนบนพื้นของเบนเน็ตเพื่อเอาพลังโจมตีเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ buff แดงเลย แต่มันก็ยังถือว่าแรงอยู่ดีนะสำหรับ damage ที่ได้มาของ C ศูนย์ เพราะงั้นที่ C ศูนย์ เนี่ยผมจึงอยากให้คนที่เล่นไม่จำเป็นต้องสนใจไอ้ buff เนี่ยมาก แบบมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้เอา มันจะสบายใจขึ้นเยอะเลย และทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาโฟกัส buff ด้วย ตีตาม combo ตายตัวไปก็คือต่อย ห้า ทีแล้วก็ชาร์จตี หนึ่ง ที ซึ่งไอการชาร์จตีเนี่ยก็สามารถ cancel ได้ ด้วยการที่ตอนที่พี่วิกระโดดต่อยเนี่ยให้เรากดชาร์จตีในจังหวะนั้น พอพี่วิต่อยเสร็จปุ๊บพี่วิก็จะงัดเลยทันทีประมาณนี้ครับผม และอีกนิดนึงครับผมสำหรับข้อดีของพี่วิหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นกับนายน้อย skill E พี่วิบวกกับดาบของนายน้อยเนี่ยจะทำให้กันกระเด็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่เอาไปเล่นกับทีมน้ำแข็งก็ถือว่าดีเลยนะครับผมเจอมอนที่ไม่ได้ตีแรงมากๆแล้วก็ไม่ได้ตีทีๆก็ไม่ต้องใส่ตัว heal ไปก็ได้ heal เอาจากชาร์จตีของพี่วิอย่างเดียวก็พอแล้วก็ไม่กระเด็นไม่ขัดจังหวะเราด้วยสองถ้าเกิดว่าพี่วิได้ buff แดงเนี่ยสามารถสลับตัวได้แบบไม่หายถ้าชาร์จตีไม่โดนก็จะไม่เสีย stamina อีกด้วยสามเราสามารถเก็บท่ากระโดดของพี่วิไว้ได้ถ้าเกิดว่าเรา dash ในจังหวะที่พี่วิก้มหัวบางทีถ้าเกิดว่าเราต่อยมอนในระยะนี้ไม่โดนเนี่ยเราเลย dash ในจังหวะที่พี่วิก้มหัวเพื่อเข้าใกล้มอนแล้วก็กระโดดต่อยบวกชาร์จตีได้เลยแบบไม่ต้องเริ่มต้นท่าตีใหม่นะครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้ test หลักๆเลยก็คือทีมพี่วิละลาย เป็นทีมที่ผมมองว่าพี่วิเนี่ยต่อยได้สะใจมากๆ หลักๆของทีมนี้เนี่ยก็มาจาก damage การละลาย โดยพี่วิเนี่ยมี ไอ ซี ดี การชาร์จตีแยกจากการโจมตีปกติด้วย มันเลยทำให้ตอนงัดเนี่ยมันดูเด่นมากๆ งัดทีมีเฮอย่างกับเชียร์มวยช่องเจ็ดแถมเสียงพี่วิแกนี่ก็โคตรเด็ดฟังเพลินหูสุดๆ ในคลิปที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็เป็นพี่วิตอนที่พรแค่เลเวลหนึ่งพรหนึ่งทำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่ามอนที่โดนไปนี่ก็คงจุกแล้วนะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันกับทีมแรก ทีมละลายสายงบน้อย พี่วิ เซียงหลิง เบนเน็ต ดิโอนาภาพในคลิปเนี่ยตัดมาจากไลฟ์ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยๆ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ในทีมนี้ถึงจะบอกว่างบน้อยเนี่ยแต่มันก็แอบยากนิดนึงตรงที่เราจำเป็นต้องมีดิโอนา ซี หก เพราะอะไรถึงต้องการดิโอนา ซี หก ก็เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาค่าชำนาญธาตุที่ ซี หก ของน้องดิโอนาเนี่ยแจก เพียงแค่ตัวละครยืนบนพื้นของ ulti ดิโอนาและมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้รับค่าชำนาญธาตุไปเลย สองร้อย ซึ่งมันเยอะมากทำให้พี่วิเนี่ยสามารถต่อยละลายได้แบบแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และถ้าเกิดว่าดิโอนาของเราเนี่ยถือธนู Energy อีกก็สามารถได้ buff จากธนูให้กับพี่วิได้แรงขึ้นไปอีกสำหรับน้องแมวตัวน้อยตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ไอ ดี ใครที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็คงจะมีดิโอนา ซี หก กันอยู่บ้างแล้ว ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ไม่มี ซี หก ก็ยังเล่นได้ครับผมเพียงแค่ไม่มีค่าชำนาญธาตุแจกเราก็ไปทำค่าชำนาญธาตุจากใน Artifact เอา แต่การเอาดิโอนามาเนี่ยเราก็ยังสามารถได้โล่ป้องกันพี่วิไม่ให้โดนขัดได้ เพราะว่า skill ธาตุของพี่วิอันเดียวเนี่ยไม่สามารถกันกระเด็นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแถมถ้าเกิดว่าคุณมีธนู Energy ก็สามารถใส่ให้กับน้องดิโอนาได้ถึงแม้จะไม่ ซี หก ก็ตามก็ยังสามารถได้ buff จากธนูอยู่ ก็มองได้ว่าดิโอนาเนี่ยเหมาะสมกับพี่วิพอสมควรเลย และในทางด้านของเบนเน็ตกับเซียงหลิงเบนเน็ตเนี่ยต้องการแค่ ซี หนึ่ง ก็หรูแล้วครับผม ส่วนเซียงหลิงเนี่ยถ้าดีๆก็ควรมีสัก ซี สี่ ulti ของเซียงหลิงเนี่ยถึงจะปั่นได้นาน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึง ซี สี่ เนี่ย ulti ก็จะหมดไวหน่อย การ combo ของพี่วิเนี่ยก็จะแบบว่าแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเซียงหลิงเนี่ย ulti อยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องหากลุ่มดาวสักนิดนึงครับผมสำหรับทีมงบน้อยทีมนี้ใช้ตัวละครสี่ดาวถึงสี่ตัวก็จริง แต่ว่ากลุ่มดาวเนี่ยก็ต้องมีนิดนึง แล้วก็จะเห็นได้ว่า damage ในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลยสำหรับทีมที่ใช้แค่ตัวสี่ดาวมาซับ ถัดมาก็จะเป็นทีมพี่วิที่แพงขึ้นมาหน่อยครับผม เพราะว่าต้องมีตัวห้าดาวอีกตัวหนึ่งอย่างน้องในฮิระ และเราก็จะมีการเปลี่ยนตัวสี่ดาวตัวหนึ่งนั่นก็คือเปลี่ยนเซียงหลิงเป็นโทมะ หน้าที่ของน้องนานี่ก็คือแปะไม้ให้โทนะเนี่ยใช้ไฟเผา แล้วก็แจกค่าชำนาญธาตุให้กับพี่วิ บวกกับสามารถช่วยพี่วิทำ damage จากนอกสนามได้ด้วย แล้วก็โทมะเนี่ยก็เป็นตัวโล่ให้กับพี่วิ แต่ว่าโล่ของโทมะเนี่ยไม่ได้แข็งมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแบบโล่แตกกระเด็นบ้าง แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และถ้าเกิดว่ามีโทมะ ซี หก เนี่ยพี่วิก็จะสามารถโจมตีปกติกับชาร์จตีแรงขึ้นด้วย ส่วนเบนเน็ตก็ buff พลังโจมตีกับ heal จะเห็นได้ว่างัดชาร์จตีแบบไม่มี buff แดงเนี่ยดอกละ เจ็ดหมื่น แล้วก็พอแบบมี buff แดงในทีมนี้เนี่ยก็ดอกละ เก้าหมื่น กันเลยทีเดียวแรงมากนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับผม C ศูนย์ นานๆทีก็จะติด buff แดง ถ้าไม่โดนวันตีก็ไม่น่าจะมีทางได้ติดได้ง่ายๆ เพราะว่ามีเบนเน็ตคอย heal ให้พี่วิอยู่ ถัดมาอีกทีมนึงครับผมก็เป็นทีมที่ค่อนข้างแพงขึ้นมาอีกนิดนึง โดยเราเนี่ยจะใช้เฉินเหอแทนเบนเน็ต โดยเฉินเหอเนี่ยถ้าเป็น C ศูนย์ เราจะใช้ buff E ค้างของเฉินเหอได้แค่ชุดเดียว โดยพี่วิเนี่ยจะโจมตีปกติ ห้า ครั้งบวกกับชาร์จตีหนึ่งทีเป็น หก ครั้ง แค่นี้ buff เฉินเหอที่ C ศูนย์ เนี่ยก็จะหมดแล้ว และเราก็ยังเหลือ combo ของพี่วิเนี่ยอีกชุดหนึ่งไอ combo พี่วิชุดที่สองเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ buff ของเฉินเหอได้แล้วเพราะว่ามันหมดตั้งแต่ชุดแรกเฉินเหอที่ C ศูนย์ เนี่ยก็จะไม่สามารถ buff ได้เต็มที่แรงแค่ combo แรก ส่วนครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบ damage ล้วนๆของพี่วิ pure ๆไม่มี buff อะไร แต่ในคลิปที่เห็นเนี่ยมันเป็น เฉินเหอ ซี หก แต่ว่าใส่อาวุธเลเวลหนึ่งก็ทำแบบนี้ก็เพื่อ nerf เฉินเหอให้แบบว่าไม่ได้แรงมากจำลองว่าเอ้ย C ศูนย์ มันสามารถ buff ได้แรงประมาณนี้ก็ดูเอาครับผม damage ชุดแรกชุดที่เหลือมันแบบไม่ใช่แล้วถ้าเป็น C ศูนย์ มันจะไม่ได้แรงขนาดนี้แล้วประมาณนี้ครับผมสำหรับการเอาเฉินเหอเข้ามาใส่ก็สำหรับคนที่มีเฉินเหอแค่ C ศูนย์ ก็วัดเอากันครับผมกับเบนเน็ตทีมเมื่อกี้พอใจ damage ของตัวไหนที่ buff มามากกว่าก็ใส่ตัวนั้นมาได้ครับผมโดยการใส่เฉินเหอมาในทีมนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัว heal พอไม่มีตัว heal ปุ๊บการชาร์จตีที่ C ศูนย์ ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสติด buff แดงมากขึ้นก็จะทำให้งัดแรงกว่าเบนเน็ตเมื่อกี้แต่ว่าตีแรงได้แค่ชุดเดียว ทีนี้เราก็ดูทีมละลายกันไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับทีมอื่นผมก็ไม่ได้ test แบบจริงจังมากแต่คิดว่าสำหรับพี่วิแช่แข็งเนี่ยก็น่าจะเล่นได้แบบง่ายๆถ้าเอานายน้อยไปด้วยเนี่ยพี่วิก็จะได้กันกระเด็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จัดไปเลยตัวลมหรือว่าตัว heal ก็ว่าไปพี่วิบวกนายน้อยเนี่ยไม่ต้องมีโล่ก็ได้ใส่ตัว heal ไปหรือว่าตัวน้ำอีกตัวมาก็ได้จะเอาเย่หลานมา buff damage ทำให้พี่วิเนี่ยต่อยแรงขึ้นเรื่อยๆก็ได้หรือต่อไปเทพน้ำเข้ามาเนี่ยเราก็น่าจะสามารถเอาเทพน้ำเนี่ยมาแทนเย่หลานแล้วก็ทำให้พี่วิเนี่ยโดน buff ของเทพน้ำ buff แรงขึ้นมาอีก damage การตีของพี่วิในทีมนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามันเล่นสบายถ้าเจอกับมอนที่สามารถแช่แข็งได้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับพี่วิ C ศูนย์ เล่นไม่ต้องสน buff มากแรงสุดก็ทีมละลายสบายไม่ต้องคิดอะไรมากก็ทีมแช่แข็ง ต่อมาเราก็จะมาที่พี่วิ ซี หนึ่ง พี่วิ ซี หนึ่ง ทำให้การโจมตีครั้งที่ห้าของพี่วิเนี่ยถ้าโจมตีโดนมอนจะทำให้เราได้ buff แดงติดตัวมาเลยทันทีทำให้ combo ตีธรรมดาห้าทีบวกชาร์จตีหนึ่งทีเนี่ยติด buff แดงตลอดแน่นอนแถมบวก damage ชาร์จตีเพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเอาตัว heal ออกได้เลยครับผมถ้าเกิดว่าคุณ combo แบบนี้ได้แบบไม่โดนขัด heal ทุกครั้งที่ชาร์จตีเสร็จแล้วเราก็วนกลับมาที่ทีมงบน้อยของเราเมื่อกี้จากตอนนั้นที่งัดติด buff บ้างไม่ติดบ้างสู่ตอนนี้ที่งัดและติด buff ตลอดชาร์จตีทีละแสนสองแรงจัด ซี หนึ่ง กลายเป็นน้องฮู้เต่าธาตุน้ำแข็งไปแล้วและระยะเวลาของ skill ธาตุเนี่ยก็ยังจะนานกว่าตอน C ศูนย์ อีกด้วยโดยจากเดิมที่ C ศูนย์ เนี่ยเราชกได้ประมาณสองชุดที่ ซี หนึ่ง เนี่ยน่าจะชกได้ถึงประมาณสามชุดเลยทีเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยทีนี้ต่อมาที่ทีมสองทีมน้องนาแพงขึ้นมาหน่อยสำหรับทีมนี้เนี่ยก็แรงขึ้นมาจากทีมโยน่าไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าทีมนี้เนี่ยมี damage จากนอกสนามของน้องนาด้วยก็เลยทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยยังไงก็ดูแรงกว่าทีมของดิโอน่าเมื่อกี้แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ซี หนึ่ง ของพี่วิกับทีมถูกอย่างดิโอน่าเนี่ยก็ไม่ได้ดูแย่เลยครับผมและทีม buff สุดโหดอย่างทีมของเฉินเหอแบบใส่อาวุธเลเวลหนึ่งเนี่ยชาร์จตีประมาณแสนหกและเป็นแบบอาวุธประจำตัว สองแสนหนึ่ง ภาพตัดกันเลยทีเดียวก็สรุปกันตรงนี้ก่อนนะครับผมหลังจากที่เล่น ซี หนึ่ง แล้วก็หวนนึกถึงตอน C ศูนย์ เมื่อกี้ต่างกันลิบลับครับผมทั้งในเรื่องของ damage ที่เพิ่มขึ้นความสบายในการเล่นเก็บ buff แดงได้ง่าย heal ตัวเองอย่างบ่อยผมว่างบใครไม่ถึงอาวุธเปิดแค่ ซี หนึ่ง ก็เก่งแล้วครับผมที่เห็นในคลิปนี้ก็ถืออาวุธสกายทีมละลายก็งัดหน้ายับทีมแช่แข็งก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัว heal ไปก็ได้เพราะว่าพี่วิเนี่ยแก heal ตัวเองอย่างบ่อยถือได้ว่าเป็น C ที่เปลี่ยนคนจริงๆครับผม ซี หนึ่ง ใครที่ลังเลว่าจะเปิด ซี หนึ่ง ดีไหมถ้าเกิดว่าอยากเล่นพี่วิให้ง่ายและแรงสะใจเนี่ยกด ซี หนึ่ง เลยครับเชื่อผมและคุณจะมีความสุขกับการต่อยมอน หลังจากนี้ก็จะเป็นการ test แบบรวดเร็ว C สอง เนี่ย ulti ก็จะแรงขึ้น อันนี้ก็คือ ulti แบบไม่มี C สอง และผมก็ดันหลอนตีปกติไปไอทิศเอ้ย อันนี้คือ ulti แบบมี C สอง แล้วแรงขึ้นแบบเท่าตัวที่ต้องตีธรรมดาก่อนก็เพราะว่าต้องเก็บ stack และการติดละลายของ ulti เนี่ยก็จะติดครั้งที่ หนึ่ง เว้น สอง สาม ติดอีกทีครั้งที่ สี่ และครั้งที่ ห้า ไม่น่าจะติด ถ้าไฟพอก็น่าจะติดประมาณ สอง ครั้ง C สาม เพิ่มเลเวลการโจมตีปกติก็แรงขึ้นครับผม ทั้งตีปกติชาร์จตี แต่ก็ไม่ได้แรงขึ้นเยอะอะไรมาก C สี่ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องเอาตัว heal ไปก็ได้แบบของจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่วิเลือดน้อยๆเนี่ยชาร์จตีทีเดียวเลือดกลับมาเกือบเต็มครับผมทำให้ heal แรงขึ้นแถมตีไวขึ้นอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่า buff ทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาทีมที่มีตัว heal ไปด้วยอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้พี่วิเนี่ยสามารถตีเร็วขึ้นได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่า heal จนพี่วิเลือดเต็มนะ ซี ห้า ก็จะเพิ่ม damage ulti ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ซี หก โคตรเปรตครับผมบอกเลย ต่อยหนึ่งทีแถมหนึ่งทีแถม damage เท่ากันเป๊ะ แม่งสามารถติดปฏิกิริยาละลายพร้อมกันได้ด้วย ถ้าเกิดว่าไฟที่ติดอยู่มันหนาพอ เล่นใน Abyss มอง damage แทบไม่ทันภาพตัดอย่างไว เราเลยออกมาตีเรเดนดูครับผม แล้วก็จัดชุดใหญ่ให้เจ๊แกไปเลย สองแสนหกหมื่น ติดละลาย สองที บวกกับตายคู่ไปดอกนี้ และนั่นแหละครับผม ถ้าเกิดว่าไฟพอจะติดละลายคู่ได้โคตรสุดครับผมสำหรับ ซี หก สรุปอีกครั้งนะครับผมพี่วิที่ C ศูนย์ เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งครับผมแต่ว่าไม่ได้โกงเหมือนกับพี่นิวเพราะว่าพี่วิเนี่ยแกเป็นคนธรรมดาไม่ใช่มังกรนะครับผมที่ C ศูนย์ เนี่ยก็คือขั้นมาตรฐานเลยก็เล่นแบบไม่ต้องสนใจ buff แดงมากมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรทีมก็มีรองรับนะครับผมทั้งแบบแพงแบบงบน้อยแถมไม่มีประจำตัวก็สามารถแรงได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าดีเลยครับผมสำหรับพี่วิแล้วถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบสบายขึ้นแบบลืมไปเลยว่า C ศูนย์ เป็นไงวะเนี่ยก็คือกด ซี หนึ่ง ครับผมโคตรโหดกระโดดงัดติด buff ทุกรอบนะฮะส่วนข้อเสียของพี่วินี่ก็คงจะเป็นระยะการตีมอนที่แคบนะฮะไม่น่าจะตีมอนหลายตัวพร้อมกันได้ นอกจากว่าเรามีตัวรวบแล้วก็แช่แข็งมันให้มันเป็นกระจุกเดียวอันอันนั้นอาจจะโดนได้หลาย ๆ ตัว มันก็เป็นข้อเสียของตัวละคร แต่เราก็สามารถใช้ตัวอื่นในทีมเนี่ยมาแก้ได้ก็คือหาตัวที่แบบมี damage หมู่มาช่วยนะครับผมเวลาเจอมอนหมู่หรือเอาตัวรวบมาช่วยนะครับผมทีมมันก็ไม่ได้เล่นคนเดียวมันก็สามารถพอไปได้ แต่นั่นแหละมันก็คือข้อเสียจริงๆ ก็ไม่สามารถทำ damage ใส่มอนหลายๆตัวได้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลกันแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่กระจุกกันเป็นที่เดียวเนี่ยก็อีกเรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของพี่วิเลยก็คือสามารถ balance artifact ง่ายครับผมถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มเซต hunter เนี่ยก็จะ balance อัตราคีได้ง่ายมาก โดยตัวเซตมันเนี่ยพี่วิสามารถลดเลือดได้สาม stack ได้เร็วอยู่แล้ว ทีนี้เราก็หา stat ที่เป็นความแรงคีพลังโจมตีค่าชำนาญธาตุหรือว่าค่าฟื้นฟูพลังงานกันได้แบบเต็มที่เลยแบบไม่ต้องสนค่าอัตราคี artifact แม่งแจกเยอะมากก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับพี่วิเก่งในระดับคนแต่ว่าอย่าเอาไปเทียบกับระดับมังกรครับผม สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปและถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีทำได้ผลดีมากๆหรือใครจะอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือจะมากกว่านั้นแถมมีสิทธิพิเศษบวกกับของพิเศษเล็กๆน้อยๆจากแอดมูให้ก็ไปตามกันได้ แล้วก็ขอขอบคุณคุณเรนาลิมูจิน่าเป่าตุงในตำนาน และคุณคิวจอยมูจิน่าเป่าตุงอีกคนหนึ่งด้วย และอีกคนหนึ่งก็คือคุณโปโป้เจ้าของ ไอ ดี นี้ ขอบคุณมากครับผมที่เอา ไอ ดี ซี หก มาให้ test คลิปนี้ผมก็พักผ่อนน้อยไปหน่อยนะครับผมก็เสียงก็เลยดูแปลกๆ พูดได้เหมือนไอ้คนนอนไม่พอนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผม ARMDUN ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ